คร
สวัสัดีค่ะ
บ
น้องฟ้าใสค่ะ
มาฮอดจอด ถึงแล้วครับ
มาฮอดแล้วค่ะ ถึงหน้างานแล้วนะคะ
ครับ เมื่อคืนอีหล่าฟ้าใสเล่นอยู่ไสครับ
อยู่เดชอุดมค่ะ
เดชอุดม
แม่นค่ะ
เดชอุดมเนาะ พี่น้องเรา เอฟ ซี หลายบ่
หลายเติบอยู่ค่ะ จากรู้บ่ค่ะล่ะขึ้นฉากสองแม่นบ่ แล้วบ่ได้ทิป เอ้า อุบลเพิ่นบ่มักหล้าบ่ พอฉากสามฉากหกมาได้ฮอดเต้ยลาแหมค่ะ
อืม
โอ้ย ได้ทิปหลาย
ทำ
อืม
อืม
ตอนแรกคือฉากสองบ่ได้ ได้หกสิบบาทค่ะฉากสอง ก็เลยตกใจ เอ้า แสดงว่ามื้อนี้บ่แม่นมื้อของหล้า
อืม
แต่ก็แม่น แม่นคือเก่าค่ะ
อ่า
เพราะว่าหล้างาม
อืม
งามคือเก่า
ครับ แล้วมื้อนี้ เอ้ย จากเดชอุดมมานี่ เออ อุบลนำกันเนาะ ออก ออกจากนั่นจักโมง
ประมาณเกือบเจ็ดโมงค่ะ เพราะว่ากว่าสิเก็บของแม่นค่ะ
เจ็ดโมง เอา
ลงเต้ยลาก็หกโมงกว่าแล้ว
พากันถามข่าวถามคราวอีหล่าฟ้าใส ลงทางช่องเสี่ยเอ เจ โอ วัน สอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน เนาะมื้อนี้
ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะน้องฟ้าใสค่ะ
อ่าฝาก อืม แม่หยังอั่นพี่บ่าว อืม นะครับ พอดีพี่บ่าวเพิ่นสิพาลูกสาวเพิ่นไปธุระจักหน่อย
ตอนแรกหนูอยากนอนแรงเลยค่ะ พอย่างมาปุ๊บรู้ว่าพ่อมาก็คือตื่นเลย
แม่
บ่นอนแล้วแมันบ่
บ่นอนแล้วพ่อมา
โอเค น้องเว้าเองนะว่าน้องสิบ่นอนแล้ว
ตื่นแล้ว นอนอยู่ค่ะ บ่แม่นตอนนี้ล่ะถ้านอน แต่หลักสินอนอยู่ค่ะ
ครับ
อั่นบ่นอนจั่งใดเพิ่นก็จั่งแม่นรู้ว่ามักนอนคักจับสลากได้ก็ได้แต่หมอน
อืม
ผู้มักนอน
เอาเกินเปิดหัว เอาเจเอ มีหยังสิถามข่าวลูกสาวบ่
แม่ถามบ่จ้า
อืม ลูกสาวถาม เออ เอาอีหล่าพอดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เฮาถาม อ่ะ ขออนุญาตเข้าถามข่าวถามข่าวกันหน่อยก็บ่แม่นว่าเชิงสัมภาษณ์วิชาการหยัง ถามข่าวข่าว เอฟ ซี พ่อพ่อแม่เนาะ
จ้า
เป็นไงอีหล่ามาอยู่กับ อ่า สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮา ถือว่าครึ่งฤดูกาลแล้วเนาะ
ครึ่งแล้วค่ะ
ครึ่งเนาะ เป็นไงทิศทางตอนนี้ปรับตัว คือคำว่าปรับตัวคือการอยู่การกินการไปมาเดินทาง เข้าที่ไป
ก็คือ ตอนแรกอาจจะปรับตัวบ่ทันได้ค่ะ เพราะว่าแบบก็น้องใหม่เนาะค่ะแต่ว่าหนูก็เคยมีพื้นฐานค่ะ
ครับ
อยู่กับวงหมอลำ ใหญ่มากับพ่อแม่ก็เป็นเฮ็ดวงหมอลำจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
แต่ว่าแต่ละหม้องก็บ่คือกันเดะค่ะ
ครับ
หนูเคยไปอยู่วงอีกวงหนึ่งก็เป็นจั่งหนึ่ง แต่ว่ามาอยู่วงนี้ก็เป็นอีกจั่งหนึ่งแต่ก็
ครับ
อยู่วงนี้ก็ดีค่ะ
อืมอืม
พี่พี่ก็แบบบอกสอนดูแล take care ซุอย่างเลยค่ะ
ครับ ครับ คือถือว่าเรามาอยู่นี่เพิ่นในในวงเพิ่นเบิ่งเบิ่งดูแลเราเนาะ
แม่น ถ้าสมมุติหนูบ่เลือกที่สิเข้ามาในวงการแบบหมอลำใหญ่จั่งซี้แหมค่ะ
สอน ครับ
แบบว่าอีพ่ออีแม่ก็บ่มีทุนที่แบบสิสนับสนุนลูกขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยต้องหาประสบการณ์
ครับ แล้วทีนี้ อ่า ช่วง เนี่ยเรายังเรื่องเรื่องสภาพอากาศนี่ก็ก็ก็ยังร่างกายเรายังยังก็ปรับได้อยู่เนาะหรือมีอยู่มีมีแรกๆมีมีเจ็บไข้ได้ป่วยหยังบ่
แม่นค่ะ หนูพึ่งเซาเดะค่ะ
เออนั่นล่ะ
ตอนแรกเป็นโดนโดนบ่เซาจักเทื่อแหมค่ะ เป็นสิแบบเสียงออกดังแหมค่ะ
อืม อ
เป็นเสียงมือืมือเป็นหวัด
ม
แต่ว่าก็บ่ บ่ได้เจ็บคออิหยังเดะค่ะ แต่แบบเป็นหยังเสียงมันคือบ่มาจักเที่ย
อืม
เพราะว่าหล้ากินน้ำเย็น
อืมเอาเราก็เราก็หลีกเลี่ยงเอานะครับถือว่าถือว่าพี่น้อง
ละร้อยเย็น
เอฟ ซี เพิ่นถามนั่นล่ะเพราะว่ามีมีมีช่วงหนึ่งบ่สำบายเพิ่นเลยถามว่าอีหล่าเป็นจั่งใดแหน่แล้วบัดทีนี้เห็นอีหล่าล่าสุดไปงานขึ้นบ้านพี่อุ๋งอิ๋งแม่นบ่
แม่นค่ะ
เออมื้อนั้นแสดงอยู่ศรีสะเกษบ่
อยู่บุรีรัมย์ น่าจะบุรีรัมย์ค่ะ
ไปใกล้งานแล้วก็ไป
ก็เลยไปหาเอื้อยเลย
เออ เอฟ ซี ถามเลยว่าถ้ามีโอกาสอีหล่าอยากไปบ้านเอื้อยอีกบ่
อยากไปค่ะ
อืม
โอ๊ย อยากไปแรง
อืมเว้าแล้วก็เขิน
เขิน ป๊าด บ้านหลังบักใหญ่พ่อ
เออ
พ่ออยากได้บ่ หล้าก็อยากได้
เออ ดีใจนำเอื้อยเพิ่นบ่
แม่นค่ะ ดีใจนำเอื้อยเด้อจ้าเดี๋ยวหล้าสิพยายาม
อืม
ตามรอยเอื้อยตัวบัดนี้
หล้าเอาจักครึ่งหลังก็ได้
อืม
หลังใหญ่โพดแล้วย้านบ่มีเงิน
อืมเอาถือว่าคำว่าของหล้าฟ้าใสว่าคำว่าพยายามเนี่ยคือเห็นพี่เป็นต้นแบบ
แม่นค่ะ ตั้งแต่มื้อแรกหนูมาจั่งใดก็คือ หนูมาญ้อนเอื้อยจั่งใดก็ซุมื้อก็ญ้อนเอื้อยจั่งซั้นค่ะ
อืม
แม่นเดินตามรอยเอื้อยค่ะ
อืม อืมอืมนี่แหละครับก็คือพอดีเห็นเพิ่นมานะครับเพิ่งมาฮอดแรกๆก็มื้อนี้มาฮอดงานแล้วฟ้าใสกับ
ฮอดแล้วจ้า
พี่ป๋อมแป๋มเนาะเดี๋ยวจักหน่อยอีหล่าสิได้ไปพักผ่อนเอ้าทางเอมีหยังสิถามอีหล่าบ่อืม
เอื้อยปอมแปม บ่
เพราะว่า
พ่อ
อันนี้นะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ากันเนาะอีหล่าเนาะเฮาเฮาเฮาบางเทื่อก็ถ่ายทอดให้พี่น้อง
จ้า
เอฟ ซี เบิ่งนำมันไม่ได้เชิงว่าเฮาสิสัมภาษณ์กันเป็นวิชาการจริงจังเนาะถามข่าวคราวเอ้ย
แม่นค่ะก็เว้า ถามข่าวปกติค่ะ
เอฟซีถามข่าวศิลปินศิลปินก็ฝากข่าวคราวหาเอาขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซีนำแล้วกัน
พอแล้วบ่ค่ะ
อืม
<laughs> พ่อว่าถามอีหยังล่ะเลย
พ่อน่ะคือพ่อเอเด้ครับ ช่องพ่อเอเด้
อ้ายอ้าย
ช่องพ่อเอ
ต้องเป็นอ้าย
<laughs> อ่ะ
เคยเคยบอกแล้วให้เอิ้นอ้ายไง
อ้าย
อืม เอา
ต้องอ้ายเท่านั้น
นี่ล่ะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่
อ้ายเบิ่งหน้าผู้อ้าย
อ้าย
เออ
อ้าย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 
ค่ะฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ อันนี้ช่องเนี่ยค่ะ
สอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน ครับ
ฟ้าสอนหนุ่มทะเบียน
พศครับ
เจ โอ วัน ค่ะ
บ่แม่นอ้ายดอกเฒ่าแล้วนี่ยอมรับอยู่
พ่อ
อืม
<laughs> เอิ้นพ่อค่ะฝากติดตามน้องฟ้าใสนำเด้อค่ะ
ครับ
ฟ้าใสสถาพรหรือว่าน้องฟ้าใสลำเพลินโชว์ค่ะ
ครับ
อืม
ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ
เป็นแท่นว่าที่นางเอก
ครับ
อุ๊ย
ต่อไป
ย่ายเราเป็นนางเอกต่อค่ะ
อ๋อนางเอก
ไอ้มื้อ
แลเป็นตัวโกงต่อ
มื้อมื้อคืนพี่
อีหล่าสิเป็นนางเอกเลย
ก้อย มื้อคืนพี่ก้อย พี่ก้อยบ่สบายเนาะ เห็นเห็นโพสต์
แม่ค่ะพี่ก้อยบ่สบายแบบอุ้ยเราก็ได้แชร์ให้กำลังใจเอื้อยอยู่ค่ะ
อืม แล้ว แล้วเมื่อคืนเพลงของนางเงือกอีหล่าขึ้นบ่
บ่ค่ะเป็นพี่เดียค่ะ
อ๋อครับ
เป็นพี่เดียคือ
ครับครับครับ เอามื้อแลงจั่งใดพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ใกล้ๆก็มาให้กำลังใจกันอ่ะ
มาค่ะมา
นะครับ ขอบคุณอีหล่าหลายๆ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ เอาเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าใสแหน่เด้อครับ
ขอบคุณค่ะ
เอา
อืม
นี่ นี่ครับ ผู้เพิ่นสัมภาษณ์เด้อครับนี่ นี่
โอ้ผู้สามารถ
อ้ายว่าซั่นเพิ่นว่า
อ้ายอ้ายอ้ายต้องอ้าย
อันนี้ยุ้มแล้ว
อ่า
ต้องอ้ายเท่านั้น
ยุ้มยุ้มกันเองแล้ว
อืมก็ดีเอาขอบคุณน้องฟ้าใสนะครับ
เออ เอา น่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ผม เออเฮงๆปังๆครับมื้อนี้ดูแลสุขภาพเจ้าของ
สิปังแต่ว่าติปหลาคนละเศร้าในเด้อค่ะ
ฮะบ่ยาก
บ่ยากกันเลยคือ
อีหยังนะหนูว่าอย่างนะว่า
ติปหลาแหน่
เออบ่ยาก
คนละซาว
เก้าบาท
อืม
ได้จ้ะ
เอา
ได้
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องให้เจอ
ได้ได้จ้ะ
อันนี้อันนี้พยานเด้อค่ะได้
กันคลิปหน้าครับ
ได้ได้ได้
จ้า
ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดี
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ